Speaker ท่านถัดไปครับอันนี้ถ้าออกมาแล้วเราจะกรี๊ดดังๆก็ได้นะครับน่าจะเป็นนักร้องที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเป็นวงดนตรีที่มีอายุยืนนานพอสมควรทีเดียวนะครับต้องบอกว่ามากที่สุดมากวงหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะผ่านมา 20 ปีแต่ว่ายังอยู่บนถนนสายดนตรีนี้ได้นะครับวันนี้ให้เกียรติกับมนุษย์ต่างวัยทอล์กนะครับเราจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วช่วงระยะเวลา 20 กว่าปีบนถนนสายดนตรีบนอาชีพตรงนี้เนี่ยเขามองเห็นชีวิตว่าอย่างไรนะครับชีวิตของเขาบอกให้รู้ว่าอะไรบ้างนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับปั๊บโปเตโต้พัฒน์ชัย ภักดีสู่สุขนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปั๊บ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะทำไมพอเขาออกมาแล้วกล้องมันเยอะจังเลยอ่ะ
<chuckles> ครับ
เมื่อกี้ไม่เป็นอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ก็ยังนั่งฟังกันอย่างดื่มด่ำนะครับพอปั๊บออกมานี่กล้องถ่ายรูปเริ่มเยอะนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับปั๊บที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าบอกว่าวง Potato นี่ ยาวนานพอสมควรเนาะผ่านมาหลายเจนเหมือนกันเนาะ
ตั้งแต่เทปอะครับ แต่ก็จะเป็นปลาย กลางกลางปลายปลายของเทปแล้วครับเป็นเทปแล้วก็
ครับ
เริ่มมาเป็นซีดี แล้วก็เริ่มเป็นMP3
ครับ
ครับ แล้วก็เป็นพวก ซีดีผี
ใช่
นะครับ แล้วก็เริ่มเป็นแบบ
<laughs>
เนี่ยแหละครับสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าสู่ระบบทุกวันนี้
สตรีมมิ่งใช่ใช่ พูดยังไงผ่านมาตั้งแต่อนาล็อกจนถึงดิจิตอลอ่ะ
ครับ
ผู้ฟังก็ผ่านมากันหลากหลาย gen มากเลยนะครับ
ครับ
คนเขาก็จะนิยามกันต่างๆนานาแต่ในฐานะคน ที่เป็นคนที่อยู่กับมันมาตั้งแต่ คลอดมันออกมาแล้วนะพูดง่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
เวลาเราพูดถึง Potato นี่ปั๊บนิยามว่า Potato นี่คืออะไรครับ
เหมือนชีวิตครับ ก็ผมว่าน่าจะใกล้ๆกับใครหลายๆคนในส่วนของการพูดถึงอาชีพนะครับ แต่สำหรับของผมเนี่ย ผมว่ามันคือถ้าณถึงวันนี้ เขาคือครึ่งหนึ่งของชีวิตผมเลย เพราะว่าผมทำงานมา 20 ปี 21 ปีครับ แล้วก็ อายุก็ 41 พอดีอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เหมือนครึ่งหนึ่งของเราอะไรเงี้ยครับ แล้ว ที่บอกว่ามันเหมือนชีวิตจริงมากขึ้น เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กอะไรเงี้ย เราไม่ได้คิดอะไรเยอะครับ เล่น เที่ยวเล่นกีฬา อยู่กับเพื่อนสนุกอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องเรียนสำหรับผมเป็นเรื่องที่เหมือนเรายังไม่ได้โฟกัสมาก
ครับ
ตอนนั้นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
เราได้เริ่มชีวิตจริงเนี่ยตอนที่เรากระโดดเข้าสู่วงการเนี่ยแหละครับ
อืม
วงการดนตรีเนี่ยแหละครับ
ครับก็เลยเปรียบเทียบว่าเป็นเสมือนกับชีวิตเนาะ
ครับ
ถ้าเปรียบเสมือนกับชีวิตก็เหมือนกับคนคนหนึ่งเนาะนั่นหมายถึงว่าคนคนหนึ่งนี่ต้องเจออะไรมาเยอะมากทีเดียวเนาะเจอความเปลี่ยนแปลงเจอความไม่แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนพวกนี้มันมีผลต่อ ตัวปั๊บยังไงบ้างล่ะครับ
มีโดยที่ทั้งรู้ตัวแล้วก็แบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยครับคือ อย่างที่บอกเมื่อกี้เท้าความมาว่า ผมไม่ได้เป็นคนที่ มุ่งมั่นหรือแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะเป็นกลางๆเรียนก็กลางๆเล่นกีฬาก็ บ้ากีฬานะครับแต่ว่าพอจะจริงจังก็จะแบบถอยเลยไม่เอา เหมือนมีคนมาชวนไปเป็นนักกีฬาโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ ก็ถอยตัวเองออกมาเลยอะไรเงี้ยคือจะกลัวๆทีเนี้ย พอเราเริ่มชีวิตในวัยทำงานที่ตอนอายุ19ย่าง20มันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจากที่แบบผ่านไป2ปีก็มีเพื่อนในวงเสียชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็มีคนลาออก มีลาออกเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง ไปตามหาสมาชิกใหม่ เพื่อที่จะมาบอกให้บริษัทยอมรับว่าเนี่ยเรามีสมาชิกครบแล้วให้เราออกอัลบั้มต่อนะอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ มันก็คือต้องตั้งรับกับความเปลี่ยนแปลงเป็นระยะๆ
ตลอดเลยครับ
อืม
ตลอดคือถ้าโดยภาพที่คนที่เป็นแฟนเพลงที่เขาเห็นมาเนี่ยเขาก็จะเห็นว่า เหมือนวงจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวมีสมาชิกคนนี้เปลี่ยนไปมีสมาชิกใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยครับอันนั้นคือเป็นแบบที่มองเห็นแต่ว่าท่านในระดับที่
ครับ
เรื่องที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราเจออะไรเงี้ยโหมันไม่นิ่งเลยครับ
ครับคนเราเวลาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงนี่ไม่ค่อยมีคนชอบเนาะเพราะว่าคนเรามักอยากจะอยู่ในภาวะที่มันดูมีความปกติเปลี่ยนแปลงน้อยๆแล้วเราดิวกับชีวิตที่มันต้องคอยเปลี่ยนแปลงบ่อยๆยังไงล่ะครับถ้าบอกว่า
ครับ ครับ
Potato เป็นเหมือนชีวิตเป็นเหมือนคนเนาะ
ก็ต้องอยู่ ครับ <laughs> คือมันไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าเหมือนมีเคล็ดลับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือด้วยที่ว่าเวลาเราเจอ ปัญหาหรือว่าเราเจอวิกฤตการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราจะไม่ได้มานั่งคิดว่า เฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงอีกแล้วว่ะอะไรเงี้ย มันคือเราต้องอยู่กับสถานการณ์นั้นจริงพอรู้ตัวอีกทีคือมันก็เปลี่ยนไปแล้วครับเหมือนการปรับตัวกับ
อืม ครับ
สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นถ้ายกตัวอย่างแบบ ถ้าเห็นอย่างวงผมเงี้ย คือตอนที่ หาสมาชิกใหม่อย่างเงี้ย มันไม่ได้มีเวลามานั่งคิดว่าเราจะต้อง มี character แบบนี้เป็นแบบนี้คือ
อืม
วงผมอาจจะไม่มีการแบบเขียน เขาเรียกว่าครับ positioning อะครับ
อาครับ
คือเหมือนที่แบบเวลาคนทำ branding กันอะไรเงี้ยซึ่ง มันไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะครับแต่ว่าด้วยวิถีของวงเนี้ยไม่ได้ถูกเขียน branding มาเลย แรกๆคนเขาอาจจะไม่ได้ คิดว่าวงจะต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันก็เลยแบบอยู่อย่างนั้นนะ
อืม ครับ
อยู่กับมันนะครับ
อยู่กับมันเนาะ
อยู่กับมันแหละครับ
จริงๆคือเรายอมจะบอกว่าเรายอมรับมันอย่างนั้นได้ไหมหรือว่ายังไงเราก็ต้องยอมเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับมันด้วย
ใช่ใช่ครับผมว่าอันนั้นมันก็ดูแบบ เขาเรียกว่า อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงณขณะนั้นแล้วกัน นะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆปรับตัว
ครับ
ครับ
ก็อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราก็ค่อยๆปรับตัวนะครับ
ครับ ครับ
แน่นอนนะครับว่าคนทำงานทางด้านนี้อย่างสมมุติว่าพี่ทำสื่อใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะมีทั้ง จังหวะที่รู้สึกได้ว่าเออทำแล้วงานดีคนรู้จักเราแล้วก็มีจังหวะที่เหมือนกันที่บางทีทำแล้วคนก็ไม่รู้จักเราทั้งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราตั้งใจกว่าไอ้ตอนแรกอีกนะ
ครับ ครับ อา
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
โอ้โฮ
feel อะไรประมาณนี้เนาะ
บ่อยมากเลยครับ <laughs>
ปั๊บเป็นยังไงบ้างครับการจัดการกับบางที เราจะเรียกมันว่าอะไรบางเราจะเรียกมันว่าการไม่สมหวังดั่งที่เราคิดอย่างเงี้ยนะเราจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงครับ
อ๋อ ก็ผิดหวังครับ <laughs> มันก็
อืม <laughs>
ผิดหวังแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนั้นบ่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มชินอะไรเงี้ยคือมันต้องทำมันก็ต้องกลับมาดูที่ว่าเราหน้าที่เราคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
คือการยอมรับกับความผิดหวังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ด้วยอาชีพ แบบนี้มันคือมันเหมือนเราต้องให้คนฟังเขาเป็นคนบอกเราด้วยอะใช่ไหมครับ
อืม
มันก็ยากอะไรเงี้ย
ใช่
ทีนี้มันก็กลับมาที่ตัวเราเองว่าเรามาทำอาชีพนี้ทำไม เราชอบอาชีพนี้มากขนาดไหนเรารักมันมากแค่ไหนอะไรเงี้ย เราก็ต้องทำมันไปเรื่อยๆครับรู้สึกว่า
อืม
ตอนที่ระหว่างที่ขณะทำเนี่ย happy และมีความสุข
ครับ
นั่นก็คือสำเร็จแล้วสำเร็จในระดับตัวเอง
อืมอืม
ส่วน ผลตอบแทนเป็นยังไงหรือว่าคนชอบไม่ชอบหรือวิจารณ์ยังไงอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาปรับต่อไปแต่ว่า
อืม
สำหรับพวกผมเองอะไรอย่างเงี้ย เราเคยคุยกันเสมอว่าเรา มีหน้าที่ทำเพลงเราก็ทำไป
อืม
ไม่โดนก็ช่างมัน
ครับอันนี้คือหน้าที่ของเรา
ถ้า สำหรับ
ทำให้เต็มที่อืม
พวกผม ใช่ครับ แต่พอดีว่าถ้าไม่โดนบ่อยๆบริษัทก็ว่าเหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> มันก็จะมีตัวแปรอันนี้มันก็
ใช่ใช่
จะเครียดมันไม่ได้ว่าเราเป็นแบบศิลปินอิสระใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นอิสระก็หรืออิสระจะเครียดกว่านี้ก็ได้ <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็มันก็ผสมกันแหละครับ
แต่ที่แน่ๆที่แน่ๆก็คือในเบื้องต้นถ้าเราทำเราก็อยู่กับมันก่อนในเบื้องต้น
ใช่ครับ
อืมอืม
ประมาณนั้น
มันเหมือนเราทำหน้า คือเหมือนที่หลายๆคนบอกนะมันก็คือการทำหน้าที่ของตัวเอง ในขณะนั้นให้มันดีที่สุดก่อนส่วนผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรก็บางทีปล่อยให้เป็นเรื่องข้างนอกเป็นเรื่องตัดสิน
ก็ พูดมันทำง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงผมว่ามันก็คงยากแหละแต่ว่า
พูดง่ายๆใช่ใช่ อืมอืม
อย่างน้อยเรา ในระหว่างที่ขณะทำเรายังระลึกได้ว่าแบบโอเคเราตั้งใจเต็มที่แล้วหรือยัง
อืม
ถ้าเต็มที่แล้วเราแบบใส่มันเต็มที่แล้วมันไม่ได้อะ ผมว่า มันจะไม่แย่เท่ากับแบบ เหมือนเราคิดว่ามันจะต้องดีอย่างเดียวหรือว่ามันจะต้องได้หรือมันจะต้องเจ๋งหรือมันจะต้องสุดยอดอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยมัน
อืม ครับ เผื่อใจมันไว้
มีตรงนี้พักไว้อยู่
อืมอืม
สุดท้าย ด้วยอาชีพพวกผมมันคือการใส่เกียร์แบบให้มันสุดอยู่แล้วครับ
ครับ
มันไม่มีการแบบลดแบบเราทำเพลงแบบชิลๆเราก็ไม่คิดอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ครับ
ทุกคนล้วนต้องตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วนะเออ
ใช่ครับทุกคนต้องแบบโอเคมันต้องแบบความรู้สึกแบบนี้มันต้องส่งออกมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการแสดงบนเวทีอะไรเงี้ย
เออ ครับ
มันแบบไปยึกยึกยักยักเหมือนแบบ
เออ
เออ
<chuckles> ครับใช่ๆส่วนการจะตัดสินใจนี่เป็นเรื่องของคนอืมใช่
ไม่ได้ครับอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ใช่ครับแต่ณขณะนั้นเราคือเราต้องแบบ
อืม ใช่อะไรอย่างเราอยู่บนเวทีคนเห็นเราเต็มที่ทำแล้วดูมีความสุขแต่แน่นอนมนุษย์ชีวิตมันไม่ได้อยู่เฉพาะบนเวทีเนาะบางทีมนุษย์บางทีมันมี
ครับ ใช่ครับ
moment แบบอื่นด้วยแล้วไอ้ moment บางทีถ้าเรารู้สึกว่ามัน
ใช่ครับ
fail หรือมันไม่สมดังที่เราคาดหวังไว้เวลาปั๊บอยู่บ้านแล้วทำยังไง เราเอามันออกไปได้ยังไงจากสิ่งเหล่านี้ครับ
ผมชอบนั่งสมาธิครับ
อืมอะฮะ
เป็นวิธีแก้ของผม
ครับนั่งสมาธิคือ
แบบเป็นหลัก ใช่ครับอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ
อืม ครับ
พยายามไม่คิดอะไรครับพยายามไม่กำหนดอะไรเยอะพยายามไม่คิดเลยเลย พยายามให้มันว่างๆเท่าที่จะทำได้นะครับ
ครับ
แต่มันคงไม่ได้ทำได้ตลอดอะไรเงี้ย
อืมๆ
นั่นเป็นวิธีที่ใช้มา ประมาณ10กว่าปีแล้วครับ
โอ้10กว่าปีแล้วเหรอครับอืม
ยังใช้มาเรื่อยๆครับ
ตอนไหนอะคนก็คิดว่าคนเล่นดนตรีเล่นดึกตื่น
ตื่น
บ่ายตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยนะเออเราใช้เวลา
ครับครับครับ
อย่างนั้นตอนไหนใช่
ยังไงครับก็ตอนตื่นนอน หลังตื่นนอนใช่ไหมครับแล้วก็
อืม ครับ
ก่อนนอน ครับวันไหนฟิตฟิตหน่อยก็ทั้งเช้าทั้งก่อนนอนเลย
เออเหรอครับอืม
ให้รู้สึกว่าแบบเออโอเคอะไรเงี้ย
ครับ มันช่วยอะไรครับการอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยครับมันช่วยยังไงบ้าง
อื ม มัน เวลาเรานิ่งใช่ไหมครับ เราจะได้ยินเสียงทุกอย่างหมดเลยเราจะสัมผัสได้ถึงแบบ
อืม
ทุกอย่าง ลม กลิ่น ความรู้สึกในตัวเราอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ซึ่งปกติในชีวิตประจำวัน เราก็เล่นโทรศัพท์เราออกไปทำงานเราออกไปเจอคนเราไปคุยกับคนเราไปทำอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้มีเวลามาแบบโฟกัสหรือมาสังเกต
ครับ กับ
ข้างในของเรา
ตัวเองอืมๆ
ใช่ครับการที่เหมือนนิ่งๆเนี่ยผมว่ามันเหมือนมันได้ทบทวนไปโดยอัตโนมัติ
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปทบทวนมันหรอกครับ
อืม
เราก็แค่โอเคงั้นก็สงบอะไรเงี้ยผมว่ามันช่วยให้เราแบบ
อืม
สบายใจขึ้นบางอย่างมันก็ ปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันแน่นมากอะไรเงี้ยครับ มันก็รู้สึกว่ามันก็ค่อยๆคลายออก
อืมๆ
ทีละนิดทีละนิด
ครับ
แต่มันไม่ได้แบบโป๊ะเชะนั่งสมาธิเย้หาย
อาใช่
พรุ่งนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อาครับ
มันต้องค่อยๆแบบค่อยๆค่อยๆทำอะไรเงี้ยมันก็
ครับ อืมๆ
รู้สึกดีครับ
ครับซึ่งแน่นอนมันไม่ได้หมายความว่าเรานั่งสมาธิแล้วไอ้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันจะหายแวบไปนะแต่มันมาแต่สิ่งที่มันจะช่วยคลี่คลายได้คือมันเป็นตัวเราเองต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ผมว่าถ้า สภาพจิตเราพร้อมอะ
อืม
ไม่ว่าเหมือนจะเจออะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีด้วยนะครับ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เรามักจะมองแต่ปัญหาว่าเป็นเรื่องแบบลบๆอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องดีเหมือนกัน เวลาเราเจอเรื่องดีเราได้รู้สึกอะไรกับเรื่องดี รู้ตัวไหมว่าเรากำลังรู้สึกดีอยู่อะไรเงี้ย
อืม
มากกว่าที่แบบว้าว happy แต่แบบเราไม่ได้รู้ว่าเรากำลังจะรู้สึก happy อะไรเงี้ยคือมันเหมือนมันมี
เออ
step ที่ทำให้เราก่อนไปถึงตรงนั้นนะครับ
ครับครับ
มันก็จะได้รู้ว่าโอเค มันก็เป็น สภาวะหนึ่งที่เดี๋ยวมันก็จะ จบไป
อืม
ก็เรื่องปัญหาก็เหมือนกัน ถ้า เรารู้ว่าเราแบบไม่ได้ไปเป็นปัญหาครับ เดี๋ยวเราก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลายออก
อืม
แล้วเราก็ยิ่งเห็นวิธีแก้ด้วย
ครับ
มันก็จริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องแย่อย่างเดียวครับ
อืมอืม
ประมาณนั้น
แสดงว่าดูเหมือนปั๊บก็ให้ คุณค่ากับการใช้เวลาอยู่กับตัวเองอืม
ตัวเอง แล้วมันก็ส่งผลต่อการทำงานด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราทำเพลงหรืออะไรเงี้ยครับ ก่อนที่เราจะถ่ายทอดอะไรออกไป มันด้วยเรื่องของคลื่นเสียงใช่ไหมครับ
ใช่
มันคงไม่ได้เกิดจากความคิดอย่างเดียว หรือคิดเป็นแบบ มันต้องมีความรู้สึกด้วย
อืมอืม
มันก็ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ทุกครั้งที่เวลาร้องหรือเวลาพูดหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเราพูดด้วยความคิดกับพูดด้วยความรู้สึก ถึงแม้ว่า คำพูดมันอาจจะเรียงกันไม่ถูก แต่ถ้าความรู้สึกมันชัดเจนนะผมว่าทุกคนก็สัมผัสได้ว่าเรารู้สึกอะไร
อืม อืมสัมผัสพลังจากเราได้
ใช่ครับประมาณนั้น
ผมเข้าใจว่าในห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าพวกเรามีพลังบางอย่างที่มันมีความกลมกลืนกันเนาะเวลาเรานั่งอยู่บนเราก็จะรู้สึกได้นะครับว่าผู้ฟังที่มานั่งฟังอยู่ในห้องประชุมนี้
ประมาณนั้น ครับ รู้สึกกับเราไหม
ใช่
connect กับเราหรือเปล่าอะไรครับ
ใช่ใช่
อาจจะเป็นด้วยความบังเอิญของอาชีพของผมด้วย
อืม
ที่พออาชีพของผมมันคือการสื่อสารจริงๆครับเราเล่นคอนเสิร์ตเราก็ได้เห็นเขาได้เห็นแววตา
ครับ
บางคนอาจจะไม่ได้ใช้โยโหฮิ้วแต่ว่าแววตาเขามีความสุข
อืม
หรือสิ่งที่เขาส่งมามีความสุขมันก็ connect แล้วครับ ประมาณนั้น
ใช่ครับ ผมว่าคนที่เป็นแฟนปั๊บเนี่ยเนาะมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งวัยที่เริ่มโตขึ้นแล้วเนาะ
ครับครับ
ภาวะอย่างหนึ่งของคนที่อยู่ในวัยประมาณนี้เนาะจะเจอคล้ายๆกันแหมน้องข้างหน้าทำไมเขาหัวเราะก็ไม่รู้เนาะ <chuckles> เขาผมว่าจะเจอคล้ายๆกันก็คือว่าบางทีงานบางอย่างหรือว่าชีวิตที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคงความเป็นตัวเราเองได้เนาะอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวันหนึ่งเราไถ
เนี่ย ครับ
Facebook เจอคนมีความสุขอย่างเงี้ยเนาะเราก็พยายามต้องพยายามทำตัวเป็นคนมีความสุข
อืม ครับ
แบบนั้นเนาะทั้งๆที่จริงๆมันอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วในฐานะที่ปั๊บเป็นคนที่อยู่บนเวทีอยู่ต่อ อยู่ในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่แบบพูดง่ายๆเป็นจุดโฟกัสของคนนะเนาะ
ครับ
เราจะทำเรารักษาความเป็นตัวเรา
อย่างไร
อย่างไร
ใช่ไหมครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ต้องไปเป็นคนอื่นด้วยแล้วเราก็เป็นตัวเราเองได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ
อืม ก็สำหรับผมก็จะพยายามให้ที่บ้านคือที่บ้านจริงๆนะครับหมายถึงในบ้านเราเวลาเราอยู่กับคนที่หรือในที่บ้านเนี่ยอาจจะหมายถึงอยู่กับคนที่เราแบบไว้ใจก็ได้ พยายามให้สิ่งที่เราเป็นแบบนี้กับข้างนอก เวลาเราออกไปทำงานหรือไปต้องไปเจอคนหรือว่าต้องไปอยู่ในสื่อไหนหรือไปอยู่ใน จักรวาลไหนเนี่ยให้มันคล้ายๆกัน เราจะได้ไม่ต้องสับสนเวลาเรากลับมาบ้านหรือมันเหนื่อยจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ ผมว่าทุกวันนี้ ทุกคนก็คงมี Account บางคนอาจจะมี Account หลายๆอัน
พวกอวตอะไรพวกหลากหลายอวตารนะเออ
หรือเวลาเล่นหรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าแค่เรารู้ว่าเรามีหลายๆอันเนี่ย
ครับ
เรารู้นะว่ามันเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ทางที่ดีอ่ะผมว่า ทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านควรจะคล้ายๆกัน
อืม
ผมก็ อยู่ที่บ้านอาจจะสบายกว่านี้แต่ว่าวิธีคิดกับสิ่งที่แสดงออกมันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
ครับ อืม
คือก็ มันก็ทำให้เรากลับบ้านแล้วเราแบบสบายมันก็จะไม่สับสนนะครับ
อืม ครับ
ประมาณนั้น
คือมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องพยายามเป็นอะไรบางอย่างที่เราเพื่อที่จะทำให้เราออกไปอยู่กับข้างนอกได้ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้หมายความว่า ก็อยู่ที่บ้านชอบใส่เสื้อสีแดงแต่ไปงานศพก็จะใส่เสื้อสีแดงอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูตามบริบทด้วยว่าอันไหนควรไหนไม่ควรแต่แค่
ครับ เออๆใช่ อืม
ผมว่าข้างในนะไม่ใช่ตัวเปลือก
ครับ
หมายถึงข้างในเราความรู้สึกของเราอะ
อืม
ถ้าเราคุมได้ว่าออกนอกบ้านเราก็ประมาณนี้อยู่กับบ้านก็ประมาณนี้ผมว่ามันก็จะโอเค แต่มันไม่ได้แปลว่าผมทำได้ทุกวันนะครับ
อืมๆ อาแน่นอนครับที่พูดมาทั้งหมดนี้
มันก็มีวันที่กลับบ้าน
อา
เหนื่อย วันนี้หัวเราะเยอะเกินไปว่ะอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับๆใช่ๆเพราะว่าจริงๆจริงๆเรื่องบางเรื่องที่เราคุยกันนี่ไม่ได้หมายความว่า
ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
มันต้องเป็นแบบนั้นโดยสมบูรณ์เนาะอาแต่ว่ามันเป็นวิธีคิดที่อยู่ในตัวเราอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับมันก็ ครับใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งผมเข้าใจว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้เฝ้ามองตัวเราเองเนาะเหมือนที่ปั๊บเล่ามาตอนต้นได้รู้จักตัวเราเองดีพอเนี่ยเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรเจอสถานการณ์อะไรหรือบางทีเราบอกว่าเราต้องพยายามจะไปเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะได้รู้ไงว่าเราอยากจะไปเป็นมันหรือเปล่าถามบอกตัวเองให้ได้
อืม ยาก <laughs> แต่ผมว่า
ยากนะครับ อืม
ทำได้ครับจริงๆทุกคนทำได้แหละครับ ครับ
อีกแล้วคำถามครับเวลาปั๊บเจอ
ได้เลยครับ
เข้าใจว่าคนที่ติดตามปั๊บหลายๆคนเนาะก็น่าจะมองปั๊บเป็นต้นแบบหรือว่าอยากจะติดตามวิธีคิดเนาะ
อืม อืม <laughs> หรือเปล่า
เออ เจออะไร
ครับ หรือเปล่าครับ
เวลาเจออะไรแย่ๆรับมือยังไงครับ
ลุยเลยครับ
ลุยเลยเนาะ
ไม่
ไม่กลัวไม่เศร้าโศกเสียใจไม่หดหู่ไม่นอนอยู่บ้านไม่
เสียใจก็ลุยครับ
ครับ
คือถึง มันจะ เจ็บปวดหรือว่ามันจะรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องอยู่กับตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ผม มันเป็นเรื่องที่อธิบายเป็นภาษายากจะบอกว่าก็อยู่กับความเป็นจริงมันก็จะดูสวยหรูเกินไปอะไรเงี้ยเพราะจริงๆมันเจ็บปวดเหมือนกันถ้าเวลาเราต้องเผชิญนะครับ แต่ผมว่าพยายามอยู่กับ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับเรา ผมว่าเวลาคนเรารู้ว่าตัวเองเจ็บ หรือว่ารู้ว่าตัวเองแย่จริงๆนะครับ ศักยภาพของมนุษย์เนี่ยมันจะเกิดการต่อต้านโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะตายหรือจะแพ้ สัญชาตญาณเราคือการเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นการที่เราแบบเจ็บ หรือการที่เรากลัวนั่นคือสัญญาณว่าเราก็อยากรอดจากสิ่งนั้นเหมือนกัน อาจจะต้องอยู่ กับตรงนั้นจริงๆ มองให้เห็นเขาจริงๆว่ามันเป็นยังไงมากกว่าที่จะแบบโอเค ตรงนี้ไม่ดีงั้นสมมติเจอเรื่องไม่ดีนะครับ แล้วก็ วิธีแก้ก็ได้ครับแบบเราเดินหนี ไม่เห็นมันก็อาจจะเป็นวิธีแก้แบบนึง แต่ว่าสำหรับผมผมก็จะมอง สำหรับผมเท่านั้นนะครับ ผมก็จะมองเลยว่ามันคืออะไร แล้วก็พอเราค่อยๆเห็นแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆถอยออกมา ถอยออกมามองตรงนี้มากกว่าเอาตัวเองลงไปอยู่ในนั้น คือถ้าวาดเป็นแผนผังอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
มันเหมือนกับอะไรนะเราจะไม่ได้วิ่งเข้าไปอยู่ในพายุใช่ไหมแต่เราหันออกมามองว่าพายุมันกำลังหมุนอยู่
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะแก้ได้ง่ายกว่า คืออยู่ในนั้นอาจจะแก้ก็ได้ก็ได้นะครับ บางคนอาจจะแบบชอบ
ครับ อืม
คลุกฝุ่น
บูบูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ชอบ มันก็มีวัยที่ผมเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ
ที่แบบใครด่ามาผมด่ากลับ ใครด่ามาผมซัดกลับ
อืม
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้กับผมอะไรก็มีครับ
อืม ครับ
มันก็มีแต่มันก็พอเราทำงานเสร็จแล้วเราจะรู้สึก เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เหมือนกลับบ้านเราจะรู้สึกเหนื่อยๆนะ
หมดแรงเนาะทำอืม
ก็เลยแบบมันต้องหาวิธีอื่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
หรือก็มีทริคด้วย ตอนที่เวลาแบบ เครียดใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่าสำหรับผมใช้ได้อย่างเงี้ย เวลาเราหลับตาแล้ว เรา จะอยู่ในสมาธิหรือไม่สมาธิก็ได้แต่ว่า <clears throat> เราจินตนาการว่า มีหลุมอยู่หลุมหนึ่งลึกๆ แล้วเราก็เป็นคนขุดมันเอง ขุดลงไปลึกๆๆๆๆๆจนแบบเราไม่เห็นว่า ปลายหลุมคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลองปั้นในปัญหาพวกนั้นนะครับ ปั้นออกมาเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วก็ ลองโยนมันลงไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆกลบ ด้วยตัวเราเอง เราก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมันอาจจะเบาขึ้นแต่มันไม่ได้หายหรอกนะครับมันยังอยู่แหละ แต่มันก็แค่แบบ มันอาจจะช่วยทำให้ทุเลาขึ้นช่วงเวลาที่ผมแบบ เครียดๆเยอะๆอะไรเงี้ยครับช่วงก่อนผมก็ใช้วิธีนี้บ่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ต้องกลับไปแก้ไขนะครับไม่ใช่เหมือนทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลย
ใช่เพราะว่า
<laughs> เป็นทริค
บางทีเราเจออะไรบางอย่างนี่ต่อให้เรา ถ้าช่วงไหนถ้าเราไม่มีแรงให้เราวิ่งชนตลอดก็ไม่ไหวเนาะบางทีเราต้อง
ถูกครับ
กลบมันไว้ก่อนนะครับเรียกว่า
ใช่ครับ
หลบมันไปก่อนเดี๋ยวเราสักพักเราแข็งแรงเราจะกลับมา
ลุยต่อ
ลุยกับมันใหม่นะครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วครับวันนี้เรามาในงานที่บอกว่ามนุษย์ต่างวัยทอล์กชีวิตนี้บอกให้รู้ว่า สำหรับปั๊บโปเตโต้ครับจนถึงวันนี้ชีวิตนี้บอกให้รู้ว่าอะไรครับ
โหมันนิยามยากเหมือนกันนะครับ ก็ อยู่กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงณขณะนี้ ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงณขณะนี้ตอนนี้ กับจริง ในอดีตมันก็ไม่เหมือนกัน มันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วก็พยายามเปิดรับ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลา อย่าเอาตัวเองไปปักว่าฉันคือคนนี้ วันนั้นฉันเป็นแบบนี้ ฉันคือคนนี้อะไรเงี้ย จริงๆแล้วตัวเราเองก็เปลี่ยน แต่เราจะไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย ก็อยู่กับความเปลี่ยนแปลงด้วย อยู่กับความเป็นจริงด้วยนะครับ เพราะผมว่าเรารู้สึกว่า เราจะค่อยๆ ผ่านชีวิตไปได้เรื่อยๆทุกวันอย่างเงี้ยครับ ครับ
ผมเชื่อว่าวันนี้
ประมาณนั้น
อาจจะมีแม่แม่ลุงลุงป้าป้าเนาะอายุมากที่อาจจะไม่รู้จัก Potato หรือไม่เคยฟัง
สวัสดีเจ้าครับ
ผมเชื่อว่าหลังจากที่ฟังวันนี้แล้วครับเดี๋ยวเขาจะกลับไปเปิด YouTube แล้วไปย้อนฟังเพลง Potato นะครับ
แล้วเขาก็จะเดินไปเลยแล้วก็เลิกปิดไปเลยใช่ไหมครับเออโอเค
ไม่แล้วก็ เออไม่เวลาระหว่างเขาฟังเขาก็จะนึกว่า
ขอหยุดผมไว้ที่ตรงนี้
คนนี้เจอที่เวทีเจ๋งคนนี้ก็เจ๋งดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้
<laughs> วันนี้ขอเสียงปรบมือปั๊บมากๆนะครับที่สละเวลามาร่วมงานขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับปั๊บ